อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ที่ได้ชื่อว่าอำเภอปราสาทนั้น เพราะว่ามีปราสาทหินโบราณ ซึ่งสร้างโดยฝีมือชาวขอมอยู่หลายแห่ง สภาพเศรษฐกิจโดยรวมของอำเภอปราสาทอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดี การกระจายความเจริญอยู่ในระดับปานกลาง สภาพคล่องทางเศรษฐกิจและเงินหมุนเวียนในระบบตลาดตะวัน อยู่ในลำดับที่ 2 ของจังหวัดสุรินทร์รองจากอำเภอเมืองสุรินทร์ การเจริญเติบโตทางด้านอุตสาหกรรมปี 2552 ถึง 2557 มีมูลค่าการลงทุนสะสมสูงเป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดที่ 6,000 ล้านบาท สาเหตุที่ทำให้อำเภอปราสาทมีอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจค่อนข้างดี เนื่องจากได้มีการวางยุทธศาสตร์ให้จังหวัดสุรินทร์เป็นหนึ่งในประตูสู่อินโดจีนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการขนส่งทางบกของอาเซียน อำเภอปราสาทมีที่ตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญของเส้นทางขนส่ง มีถนนสายสำคัญคือทางหลวงหมายเลข 214 มีจุดเริ่มต้นจากเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ผ่านอำเภอปราสาทเข้าสู่อำเภอกาบเชิง และสิ้นสุดที่ประตูอินโดจีน ช่องจอม ซึ่งสามารถเชื่อมต่อกับถนนหมายเลข 68 ของกัมพูชา ที่ทางรัฐบาลไทยให้เงินช่วยเหลือในการพัฒนาเส้นทาง โดยให้กรมทางหลวง พัฒนาจาก 2 ช่องจราจร เป็น 4 ช่องจราจร ปัจจุบันนโยบายของจังหวัดสุรินทร์มีความพยายามที่จะผลักดันให้ช่องจอม ด่านชายแดนถาวร บนทางหลวงหมายเลข 214 เป็นเส้นทางหลักในการเดินทาง เพื่อเข้าสู่นครวัด นครธม พนมเปญ ซึ่งเป็นเมืองสำคัญของประเทศกัมพูชา ทำให้อำเภอปราสาทมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้น ทั้งนี้ประชาชนสามารถสอบถามรายละเอียดความคืบหน้าโครงการต่างๆ ของกรมทางหลวงได้ที่ Facebook กรมทางหลวง Facebook/Department of Highway หรือสายด่วนกรมทางหลวง 1586